สวัสดีเด้อจ้า วันนี้เราจะพาไปเยือนอีกหนึ่งชุมชนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ทางวัฒนธรรม หมู่บ้านเล็กๆ กลางธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ แต่ซ่อนเรื่องราวใหญ่โตในความเรียบง่าย นี่คือ บ้านไพบูลย์ นครแห่งไหม อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี หมู่บ้านที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ทั้งภาษา วัฒนธรรม และผ้าไหมอันเลื่องชื่อ บ้านไพบูลย์ หมู่บ้านแห่งวิถีชีวิตเรียบง่าย ที่ยังคงพูดภาษาถิ่นอีสานใต้ อันเป็นรากวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวพื้นที่ เสียงพูด เสียงหัวเราะ และการใช้ชีวิตทุกวัน เต็มไปด้วยความอบอุ่นแบบบ้านๆ และนี่คือนครแห่งไหม ศูนย์กลางของการทอผ้าไหม ที่สืบทอดภูมิปัญญามาหลายชั่วอายุคน ทุกเส้นไหมคือสายใยแห่งความภาคภูมิใจของชาวบ้านไพบูลย์ ชาวบ้านไพบูลย์ยังคงสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณี ที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เช่น การทำบุญตามฮีต 12 คอง 14 การสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และการพึ่งพาตนเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นงานบุญเข้าพรรษา บุญข้าวจี่ หรือบุญเดือน 12 ทุกงานล้วนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสามัคคีของคนทั้งหมู่บ้าน ที่บ้านไพบูลย์ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และจุดเรียนรู้วิถีเกษตรมากมาย
โคกหนองนา พร้อมสัมผัสบรรยากาศชีวิตบ้านกับโคกหนองนา
พื้นที่เกษตรพอเพียง ที่ชาวบ้านร่วมกันพัฒนา เป็นแหล่งเรียนรู้การปลูกผัก เลี้ยงปลา ทำเกษตรอินทรีย์ ใครมาเยือนก็ได้ลองลงมือทำจริง สนุกได้ความรู้ แถมยังได้กินผักสดๆ จากสวนอีกต่างหาก สถูปเจดีย์ 8 ศอก ณ วัดบ้านไพบูลย์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง จุดศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านไพบูลย์ ใครมาเยือนก็มักจะมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ดอนปู่ตา สายน้ำแห่งสัญญา พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีวังปลาธรรมชาติให้ท่านชม
ชาวบ้านให้ความเคารพถือเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ ความกตัญญู และความสามัคคีของคนทั้งชุมชน ใครมาเยือนบ้านไพบูลย์ต้องไม่พลาดมุมถ่ายภาพสุดเก๋ สรกโสด นครแห่งไหม มาเยี่ยมชม ช็อป ชิมผลิตภัณฑ์และกระบวนการผลิตผ้าไหม ที่ศาลาสรกโสด บ้านไพบูลย์ พร้อมต้อนรับทุกท่านด้วยรอยยิ้ม และมิตรไมตรี ที่จะประทับใจไม่รู้ลืม และให้คุณถ่ายรูปเช็คอินแบบเก๋ๆได้ทุกมุม สำหรับใครที่ชอบกิจกรรมแนวสร้างสรรค์ ได้ทั้งเรียนรู้และผ่อนคลาย บ้านไพบูลย์ก็มีครบย้อมสีธรรมชาติ ภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน สีธรรมชาติคือสีที่ได้จากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เช่น เปลือกไม้ แก่นไม้ และผลไม้ ให้สีที่งดงามกลมกลืน ไม่ฉูดฉาด ความลี้ลับของการย้อมแต่ละครั้ง สีที่ได้ก็จะไม่ซ้ำกันแม้ต้นไม้นั้นจะเป็นต้นต้นเดียวกันก็ตาม การย้อมสีธรรมชาติจึงเป็นศิลปะอันประณีต และบอกเล่าเป็นตำนานของผ้าบ้านไพบูลย์ใครได้ลองย้อมก็ต้องยิ้ม เพราะได้ผ้าผืนเดียวในโลก ดักแด้แปรรูป ดักแด้ไหมไม่ได้มีดีแค่ในรังไหม แต่ยังนำมาแปรรูปเป็นอาหารท้องถิ่นแสนอร่อย ดักแด้แปรรูปเป็นเมนูอาหารที่คิดขึ้นมาเพื่อเพิ่มค่าของผลผลิตที่มีเป็นจำนวนมาก เมื่อผลผลิตมีมาก แต่ลูกหลานและคนในชุมชนไม่นิยมรับประทาน จึงได้นำดักแด้มาแปรรูปกลายเป็นเมนูใหม่ของคนรุ่นลูก ที่สืบสานและต่อยอดให้กับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ จึงเป็นเมนูแห่งความกตัญญู เมนูรักบ้านเกิดของชาวบ้านไพบูลย์ทอผ้า สาวไหม สายใยแห่งวิถี บ้านไพบูลย์หรือบ้านสรกโสด นครแห่งไหม ที่คนในหมู่บ้านปลูกหม่อนเลี้ยงไหม หากท่านมาบ้านไพบูลย์ท่านจะต้องได้ฝึกสาวไหม ขบวนการทำใยไหม เรียนรู้กระบวนการผลิตจนถึงทอผ้าไหม ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านไพบูลย์กิจกรรมยอดฮิตที่ทุกคนหลงรัก และเข้าใจว่าทำไมผ้าไหมที่นี่ถึงมีคุณค่ามากกว่าราคา และอย่าลืมอุดหนุนของดีของเด็ดจากบ้านไพบูลย์ผลิตภัณฑ์ที่คนในชุมชนพัฒนาด้วยใจและภูมิปัญญา
กระรึงมึนป่นไก่ เป็นอาหารอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านไพบูลย์ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น
ลักษณะเด่นคือใช้เนื้อไก่บ้าน ผสมกับเครื่องสมุนไพรหลากหลายชนิดที่สำคัญคืองาพื้นบ้านที่ให้ความหอมเด่นมากๆ
นำส่วนผสมทุกอย่างมาตำให้ละเอียด ปรุงรสให้ถูกใจ นำไปคั่วจนแห้งสนิท เก็บไว้ทานได้นาน ทานกับข้าวสวยร้อนๆ
แกล้มกับผักพื้นบ้านหลากหลายชนิด หรือจะทานเป็นเมี่ยงป่นไก่ก็ได้ เป็นอาหารแทนรักและความห่วงใยของพ่อแม่ ฝากลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่น
สบู่โปรตีนไหม สายใยทรงคุณค่า โปรตีนไหม สายใยธรรมชาติ เป็นผลผลิตที่เกิดจากการนำรังไหมที่บ้านไพบูลย์เลี้ยงเกือบทุกครัวเรือนนำมาผ่านขบวนการทำให้เป็นโปรตีนไหม เรายังเติมน้ำมันสกัดจากขมิ้น ออยน้ำผึ้ง และถ่านทำให้ผิวอ่อนนุ่ม ลดความมัน
แชมพูนอกจากจะผสมโปรตีนไหมแล้ว ยังมีสารสกัดจากใบหมี่ ดอกอัญชันทำให้ผมนุ่ม ลดรังแค คือสายใยที่ทรงคุณค่า สร้างงานและรายได้ให้กับชุมชนบ้านไพบูลย์ชง ชิม ชาใบหม่อน ใบหม่อนคือวัตถุดิบที่ชาวบ้านบ้านไพบูลย์นำมาทำเป็นชา ท่านจะได้เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเลือกใบหม่อน การซอย การคั่ว การปั่น และการบรรจุซองชา หากคุณคือคนหนึ่งที่เป็นคนรักสุขภาพ สานที่นี่สามารถลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือด ปรับระดับความดัน ช่วยเสริมสร้างกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ช่วยเสริมสร้างแคลเซียม เหล็ก และวิตามิน แถมยังได้กลิ่นอายธรรมชาติของชุมชนไปพร้อมๆ กันอีกด้วย อย่าพลาดนะ บ้านไพบูลย์ หมู่บ้านเล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยรอยยิ้ม ทั้งวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และผ้าไหมแห่งความภาคภูมิใจ มาสัมผัสเสน่ห์นครแห่งไหมด้วยตัวคุณเอง พักผ่อนให้หายเหนื่อย คลายความกังวล แล้วกลับไปพร้อมความสุขเต็มหัวใจเจ้า บ้านไพบูลย์ ถิ่นฐานดี มัดหมี่ผ้าไหม ร่วมใจออมทรัพย์ น้อมรับเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลักในการดำเนินชีวิต